ทองคำโลกเจอเบรกครับและในที่สุดเป็นเพราะอะไรทราบไหมฮะเงินเฟ้อดื้อจริงๆยกแผงแล้วทองคำจะไปยังไงต่อโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลหยุดยาวของประเทศไทยมหาสงกรานต์นะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย All New Honda Accord อี เอช อี วี ทองคำโลกเจอเบรกครับและในที่สุดเป็นเพราะอะไรทราบไหมฮะเงินเฟ้อดื้อจริงๆยกแผงแล้วทองคำจะไปยังไงต่อโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลหยุดยาวของประเทศไทยมหาสงกรานต์นะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนลงทุนทองคำกันเยอะมากบางคนก็กล้าเข้านะฮะบางคนก็ไม่กล้าเข้าเหมือนกันเพราะว่ามันไปกันตั้งตอนนี้สี่หมื่นกันเลยกันหมดแล้วนะครับจนกระทั่งตอนนี้บางคนก็แซวเล่นๆว่าเป็นดอยใหม่นะครับหรือว่าใช่หรือไม่ใช่จริงๆราคาทองคำในประเทศไทยก็มีอาการเบรกนิ่มๆไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหย่อนนิดๆมีวันหนึ่งตกแค่ห้าสิบบาทนะครับเสร็จแล้วมันก็มาหย่อนกันอีกช่วงวันนี้ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างนี้ครึ่งวันที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ที่เราทำรายการสดกันอยู่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ยก็เก้ารอบเข้าไปแล้วโดยเฉพาะวันจันทร์ที่เพิ่งผ่านไปเห็นไหมฮะที่เราหยุดชดเชยกันของวันจักรีเห็นไหมฮะสามสิบสองรอบในวันเดียวไม่เคยเกิดอะไรขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ก็เลยเกิดคำถามกันขึ้นโดยเฉพาะทองคำที่ตลาดโลกเป็นไงก็โดยบังเอิญจริงๆครับในคืนที่ผ่านมาคือสิบเมษายนเนี่ยนะฮะเป็นวันที่ราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยนะครับหยุดอีกรอบหนึ่งเป็นการหยุดแบบถูกเทขายด้วยแต่ว่า ยังแกร่งนะฮะลงไม่เยอะและเป็นการหยุดราคาทองคำที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณสามวันที่ผ่านมาด้วยอันนี้ดูราคาทองกันก่อนนะครับ Gold Spot ทองคำส่งมอบทันทีที่ตลาดนิวยอร์กสหรัฐนั้นเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตามเวลาในอเมริกาคือสิบเมษายนเนี่ยหายไปสามเหรียญแปดสิบเซนต์นะครับหย่อนแค่ประมาณแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองและปิดที่ สองพันสามร้อยสามสิบแปด เหรียญห้าเซนต์ต่อออนซ์ทองคำ Gold Future ส่งมอบล่วงหน้าที่ตลาดเดียวกันนิวยอร์กสหรัฐในคืนที่สิบเมษายนตามตามเวลาอเมริกานะฮะก็หายไปแค่สี่เหรียญสี่สิบเซนต์ปิดอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบหก เหรียญสามสิบเซนต์ก็หยุดราคาทองคำที่ขึ้นมาสามวันติดต่อกันเนี่ยร่วมๆเกือบห้าสิบดอลลาร์สหรัฐเป็นนั้นว่าเมื่อคืนไม่มีสถิติใหม่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์นะครับตอนนี้ราคาทองคำที่สถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับอยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบห้า เหรียญเก้าเซนต์ต่อออนซ์ซึ่งเกิดขึ้นนะครับวันไหนทราบไหมฮะ วันที่เก้าเมษายน มันเพิ่งจะหยุดเมื่อคืนเพียงแค่วันแรกเท่านั้นเองนะครับ สองพันสามร้อยหกสิบห้า เหรียญเก้าเซนต์ต่อออนซ์นี่คือสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์นะครับถามว่าเมื่อคืนเจออะไรทำไมคนถึงขายทองคำออก เหตุผลชัดเลยผมเคยบอกท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่าระยะทางตอนนี้เนี่ยนะฮะที่วิ่งควบคู่กันเนี่ยน้ำหนักที่มากที่สุดเลยตอนนี้นักลงทุนบางส่วนจะให้น้ำหนักเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ของโลกก็คือกรณีของอะไรครับอิสราเอลกับทางด้านของปาเลสไตน์นะครับยูเครนกับรัสเซียนี่เป็นระดับรองลงมานะฮะส่วนอีกขาหนึ่งนี่คืออะไรคือรู้อยู่แล้วว่าเรื่องอะไรครับเรื่องของจะลงดอกเบี้ยของอเมริกาซึ่งก่อนหน้านี้ที่ทองทองคำขึ้นมาในในตลอดเดือนมีนาคมเนี่ยมันได้ปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ ว่า อเมริกาจะลงดอกเบี้ยนับตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นไปและต้องลงสามรอบไอ้ปัจจัยตัวนี้มันดันทองคำมาตลอดมีนาคมแล้วแต่พอเข้ามาถึงช่วงปลายมีนากับต้นเมษาเนี่ยมันจะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความขัดแย้งทางด้านปัญหาภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยดันตัวนี้ขึ้น และปัจจัยตัวที่สองคืออะไรฮะข้อมูลที่บอกว่าแบงก์ชาติทั่วโลกแห่ตุนทองคำเพราะไม่มั่นใจในเรื่องสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์โลกไม่มั่นใจในเรื่องของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐไม่มั่นใจเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ นั้นน้ำหนักจะเห็นสองอย่างนี้ถ้าท่านผู้ชมดูดูปัจจัยทองคำนะว่าอะไรเป็นตัวที่มีน้ำหนักมากที่สุดทีนี้เมื่อคืนเนี่ยนะฮะนักลงทุนกลุ่มหนึ่งเริ่มกลับเข้ามารอนะฮะ ก็คือเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อ และอย่างที่เคยบอกไปว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้บริโภคหรือว่าผู้ผลิตก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเงินเฟ้อทั่วไปหรือตัวเลขเงินเฟ้อขั้นพื้นฐานซึ่งไม่เอาราคาพลังงานกับอาหารมาจับเพื่อจะได้ดูของจริงนิ่งๆเนี่ยนะฮะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามไอ้ตัวเลขเงินเฟ้อที่ผมพูดถึงตรงเนี้ยมันสูงกว่าที่เขาคาดกันเอาไว้นั่นแหละครับอาการเททองมันจะเกิดขึ้นไม่ใช่เททองหล่อนะฮะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเงินเฟ้อตัวนี้สูงกว่าที่เข้าหมายกว่าเป้าหมายแสดงว่าครับหนึ่งคุณคุมไม่อยู่สองมันดื้อแล้วสามมันไม่ลดเข้าเป้า สองเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่องที่ควรจะเป็นนักลงทุนส่วนนึงจะคิดทันทีเลยครับว่าอ่าเพราะฉะนั้นอะไรครับ ชะลอการขึ้นดอกเบี้ยมีโอกาสขึ้นสูง จำนวนครั้งที่เคยประมาณว่าจะลดดอกเบี้ยที่นี้มันจะน้อยลงหมายถึงว่าจำนวนครั้งในการลดดอกเบี้ยมันจะน้อยลงถูกไหมครับสองอย่างนี้พอเข้าทางปั๊บเนื่องจากว่าถ้าเงินเฟ้อมันดื้อแล้วแล้วก็การเททองคำจะเกิดขึ้นโดยอาศัยทำกำไรช่วงสั้นและมันก็เกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมาครับเพราะเนื่องจากว่าเงินเฟ้อผู้บริโภคทั่วไปแล้วก็ขั้นพื้นฐานของอเมริกาประจำเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับขึ้นยกแผงคำว่าขึ้นยกแผงคืออะไรครับไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อทั่วไปเทียบเดือนก่อนหน้านี้คือกุมภากับมีนาหรือเทียบมีนาปีนี้กับมีนาปีที่แล้วขึ้นเกินคาด ไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อขั้นพื้นฐานไม่เอาราคาพลังงานอาหารมาจับหรือใส่เข้าไปคำนวณเนี่ยนะฮะเทียบกุมภาพันธ์ก่อนหน้านี้กับเทียบมีนาคมในปีที่แล้วอันนี้ก็สูงกว่าที่คาด นะฮะเนี่ยขึ้นหมดเลยเพราะทุกคนก็เลยคิดกันเลยครับว่าอ้าวถ้าอย่างนี้ยุ่งละ ถ้าชะลอการขึ้นดอกเบี้ยเอาโทษนะถ้าชะลอการลงดอกเบี้ย แสดงว่าอะไรครับ ดอลลาร์น่าลงทุนต่อมากกว่าทองคำถ้าจำนวนครั้งในการลดดอกเบี้ยน้อยกว่าที่คิดไว้ก็แสดงว่าอะไรครับต้นทุนการทางทางการเงินยังสูงถูกไหมฮะดอกเบี้ยยังลงช้าส่วนต่างของการเทียบดอกเบี้ยระหว่างดอกเบี้ยอเมริกากับทั่วโลกก็ยังน่าเล่นอะไรฮะดอลลาร์อยู่ดีเพราะฉะนั้นเงินส่วนหนึ่งเมื่อคืนจึงถูกโยกแล้วใส่เข้าไปในดอลลาร์สหรัฐเสร็จแล้วนักวิเคราะห์หรือนักลงทุนก็คิดเลยนะครับว่าอ้าวถ้าอย่างนี้ยิ่งลดดอกเบี้ยช้าจำนวนลดดอกเบี้ยน้อยลงเพราะฉะนั้นอะไรครับผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาอายุสิบปีซึ่งเป็นตัวชี้วัดให้เห็นได้ชัดเลยครับว่าเงินเฟ้อดื้อหรือไม่ดื้อเมื่อคืนขึ้นมาถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ต้องเอาตัวมาเทียบการขึ้นมาถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ากลับขึ้นยืนเหนือระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งในรอบหลายเดือนผ่านมาเป็นเพราะว่านักลงทุนเริ่มมองว่าอ้าวอย่างนี้เงินเฟ้อไม่น่าลงเข้าเป้าแล้วสองเมื่ออย่างนั้นแสดงว่าถ้าจะปราบเงินเฟ้อต่อต้องยังไงดอกเบี้ยต้องนิ่งต่อไอ้ขั้นจะขึ้นเนี่ยคงไม่กล้าแล้วล่ะครับเพราะมันสูงพอแล้วและมันมีสัญญาณของการฟื้นตัวหลายอย่างเพราะฉะนั้นขึ้นตัดเรื่องนี้ทิ้งแต่ตรึงยาวนี่สิน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพอเป็นอย่างนี้ทองคำเมื่อคืนก็เลยเจอสัญญาณอย่างนี้ออกมาคำถามที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะครับว่า ในสัปดาห์นี้ตอนนี้ตัวที่ทำให้ทองคำเจอเบรกนิ่มๆเนี่ยนะฮะก็คือเมื่อคืนละ การแถลงเกี่ยวกับเรื่องของภาวะเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาเป็นว่าผ่านไปแล้ว สองเมื่อคืนที่ออกมาอีกตัวหนึ่งคืออะไรครับบันทึกการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในการประชุมรอบสุดท้ายที่ก็ตรึงดอกเบี้ย ในนั้นก็ชี้แจงรายละเอียดเหตุผลแต่ละคนเลยนะฮะของกรรมการแต่ละคนว่าทำไมอะไรยังไงโดยสรุปก็คือว่า แบงก์ชาติสหรัฐก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดีครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันเข้า สองเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่องหรือเปล่ายังต้องรอข้อมูลต่อไปงั้นข้อมูลสองชุดนี้ถูกแถลงเมื่อคืนเรียบร้อย จากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับก็ต้องดูต่อไปครับว่าหนึ่งคนที่อยู่ในวงการตลาดอัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเขาจะยังคงมั่นใจเล่นดอลลาร์สหรัฐต่อไปไหมในช่วง สองสาม วันและวันหยุดยาวที่จะถึงนี้ถ้าเขาเล่นดอลลาร์ต่อซื้อดอลลาร์ต่อดอลลาร์แข็งต่อแล้วเขายังมองว่าเรื่องของพันธบัตรผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาอายุสิบปีเกิดยังไล่ผลตอบแทนสูงขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อทองคำจะเจออาการของการปรับฐานแต่ไม่ถึงขั้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ลงจากระดับสูงสุดอาจจะมีซึมๆอีกสักช่วงหนึ่งถ้าไปสองเงื่อนไขนี้นะฮะแต่ถ้าว่าสองเงื่อนไขนี้เออ ไม่ใช่ละกลับมาดูว่าเกิดมีความรุนแรงของกรณีฉนวนกาซาอย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอิสราเอลยืนยันเลยนะฮะอยู่ดีๆก็ใช้ปฏิบัติการทางทหารเข้าไปโจมตีในกาซาอีกทั้งๆที่ตอนนี้พร้อมที่จะเจรจาการหยุดยิงรอบใหม่ก็เลยทำให้เมื่อคืนราคาน้ำมันดิบเนี่ยพุ่งสูงเลยทีเดียวนะครับเนี่ย ถ้ามีปัจจัยของความรุนแรงทางปัญหาภูมิรัฐศาสตร์สอดแทรกเข้ามาจากระหว่างนี้ที่เรากำลังจะหยุดยาวกันแล้วแล้วก็ชั่งน้ำหนักทั้งสองขาแล้วเนี่ยนะฮะทองคำอาจจะไปต่อครับนะฮะดังนั้นฝากท่านผู้ชมตรงนี้ไว้เลยนะครับว่า เส้นทางในทองคำช่วงประมาณที่เราจะหยุดยาวตรงนี้แต่ไงสมาคมค้าทองคำยังประกาศอยู่ดีนะครับถึงแม้ว่าจะหยุดยาวกันก็แล้วแต่เนี่ยแต่ทองคำโลกก็ยังเดินหน้ากันต่อนะฮะมันจะต้องอยู่สองปัจจัยนี้เป็นหลักเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้ชมไว้ว่าการลงทุนทองคำหรือการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ก็มีความเสี่ยงด้วยกันทั้งคู่นะครับ